เอ่อเนื่องด้วยในสถานการณ์ โรคติดต่อ ไข้หวัดใหญ่โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่า โควิด สิบเก้า ในกรณีนี้ในส่วนขององค์กรศาสนาอิสลามในจังหวัดนครนายก ซึ่งเราก็ได้มีการเฝ้าระวังติดตาม สถานการณ์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะยิ่งไม่ว่าจะเป็น คำแนะนำในส่วนของ สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักจุฬาราชมนตรี แม้แต่ในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก หรือในส่วนของอำเภอ ทุกหน่วยงานของราชการแม้แต่สาธารณสุข ในส่วนนี้พวกเราเองก็ มีการเน้นย้ำในองค์กร ศาสนาโดยเฉพาะยิ่งองค์กรมัสยิดในจังหวัดนครนายกทุกๆมัสยิดให้มีการเฝ้าระวังและให้มีการป้องกันตาม ระเบียบ ตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ในเรื่องของการเฝ้าระวังการป้องกัน โดยเฉพาะยิ่งในส่วนองค์กรของมัสยิดนั้นเราก็ได้มีมาตรการโดยคำสั่งของคณะกรรมการกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนครนายก ในเรื่องของการเตรียมจัดเตรียมป้องกันศาสนสถานแม้แต่ตัวบุคคลหรือว่าที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของศาสนสถานเราก็ให้มีการทำความสะอาด และในเวลาเดียวกันเวลามีการมาปฏิบัติศาสนกิจอย่างเช่นในกรณี วันศุกร์เราก็ให้มีการ คัดกรองเบื้องต้นให้มีการทำความสะอาดให้มีเจลในการทำความสะอาดในการล้างมืออันนี้ตามขั้นตอนของการเฝ้าระวังทุกๆขั้นตอนไป แต่นโยบายของการละหมาดวันศุกร์นั้นทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกประกาศ แล้วว่าในกรณีกรุงเทพหรือปริมณฑลในเวลานี้ขอให้งด การมาร่วมละหมาดวันศุกร์ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด ในส่วนของจังหวัดนครนายกหลังจากนี้ไป ก็จะมีคำสั่ง ในการขอความร่วมมือมัสยิดต่างๆเช่นเดียวกัน ในการที่จะให้งดการละหมาดวันศุกร์ ไปสักระยะหนึ่งจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เหล่านี้คือนโยบายส่วนหนึ่งของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และในส่วนของการพี่น้อง ที่ไป มีส่วนร่วม ในองค์กรศาสนาและกิจกรรมอื่นๆนอกพื้นที่ ในส่วนของจังหวัดนครนายกเราก็เฝ้าระวังตลอดโดยเฉพาะยิ่งในองค์กรศาสนาซึ่งข่าวที่ออกมาว่ามีการรวมตัวกันที่ประเทศมาเลเซียหรือ ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราอะไรก็แล้วแต่อันนี้ในส่วนของนครนายกในส่วนขององค์กรมุสลิมเราก็ติดตามข่าวตลอดแล้วเราก็มีการประสานงานกับสาธารณสุขกับวัฒนธรรมแล้วก็ทางท่านนายอำเภอมาโดยตลอดในเหตุการณ์เหล่านี้ แต่คิดว่า ในช่วงระยะเวลานี้ ผมคิดว่าพี่น้องทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งสัปบุรุษของมัสยิดบำรุงอิสลามเราก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจในเบื้องต้นของการเฝ้าระวัง ในโรคติดต่อในในช่วงนี้มาโดยตลอดอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่า ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านนายอำเภอและก็สาธารณสุขที่ให้การแนะนำแล้วก็เป็นห่วงพวกเรามาโดยตลอดแต่ในเวลาเดียวกันองค์กรของเราก็ก็มีการเฝ้าระวังกันอย่างนี้ คิดว่าสถานการณ์หลังจากนี้ไปก็คงอีกไม่นาน ในการที่เราจะป้องกัน นะไม่ให้มีการ แพร่ขยายในเชื้อโรคติดต่อในครั้งนี้ก็เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนขององค์กรศาสนา